แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเรื่องหนักใจ เมื่อสองแข้งสำคัญมีแววพักยาวหลายนัดในฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้ สื่ออังกฤษคาดการณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องพลาดการใช้งานเลนี่ โยโรและราสมุส ฮอยลุนด์ในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลหน้า หลังจากที่ทั้งคู่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บ ในเกมอุ่นเครื่องนัดที่แพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อสอง erik ten hag ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ ตั้งแต่ก่อนเริ่มฤดูกาล เมื่อทั้งสองนักเตะใหม่เจอปัญหาบาดเจ็บ โดยเลนี่ โยโร ปราการหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส มีอาการกระดูกเท้าแตก และคาดว่าจะต้องพักยาว จนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ขณะที่ราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าทีมชาติเดนมาร์ก มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง และคาดว่าจะต้องพักประมาณ หก สัปดาห์ จากสถานการณ์นี้ทำให้ทั้งสองราย จะพลาดการลงเล่นในนัดเปิดฤดูกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อแผนการเล่น และการเตรียมทีมของ ten hag ในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า